ช่วง Movie Guru Spotlight สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru กันแล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Spotlight นั่นเองครับ Spotlight ของเราในวันนี้เนี่ยนะครับจะส่องให้กับภาพยนตร์ที่ทุกคนรอคอยกันอยู่เลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็คือ Wicked for Good นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นบทสรุปครับของมหากาพย์ภาพยนตร์เรื่อง Wicked ที่ทิ้งท้ายไว้ด้วยรายได้ที่โอ้โหบอกว่าสวยงามมากๆนะครับ
ใช่ครับ
พร้อมกับคำชมมากมายเลยทีเดียวจากนักวิจารณ์และก็ผู้ชมทั่วโลกเลยทีเดียวครับ
เราต้องเท้าความมานิดหนึ่งถ้าเราจำได้จากภาคแรก 2 ตัวละครหลักคือ 2 แม่มดก็จะมีอัลฟาบาแล้วก็กลินดาซึ่งแม่มด 2 คนนี้ถ้าเราจำจากภาคที่แล้วได้ 2 บุคคลที่เขม่นซึ่งกันและกันกลายเป็นเพื่อนรัก แต่ในที่สุดต้องแยกกันด้วยความคิดที่มีความแตกต่าง แล้วสรุปว่าตอนท้ายเราก็จะจดจำได้ว่าอัลฟาบาถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดที่ชั่วร้าย แล้วก็ส่วนกลินดาก็จะถูกขนานนามว่าเป็นแม่มดที่ดี เราต้องมาดูว่าในภาคจบครั้งนี้มิตรภาพของเขาจะสามารถกลับมาเชื่อมกันอีกครั้งหนึ่งได้ไหม และมันจะเป็นจุดเชื่อมต่อให้เราเห็นถึงจักรวาลของพ่อมดออสสุดมหัศจรรย์นั่นเองครับ
ตอนนี้ครับเรามีเบื้องหลังและบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจของภาพยนตร์เรื่อง Wicked for Good มาฝากคุณผู้ชมกันแล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
When we leave at the very end of Wicked, Elphaba has to make the decision to go off on her own.
And we catch up to them some time later, and things in Oz have changed.
In Wicked for Good, we get to see the repercussions for their actions.
The choices they've made have elevated Glinda.
Glinda the Good!
And also meant that Elphaba now has to live a lonelier life.
Citizens of Oz, this wicked witch must be found.
That friendship is tested by two different ideas of how the world should be.
I'm a public figure now. People expect me to lie. Elphaba and Glinda's bond is tested multiple times, but they love each other enough to not only accept that, but celebrate it.
And they realize that actually they need to do very different things. They need someone to be wicked so that you can be good. I don't think their friendship will ever break. It just changes form. And it actually makes them all the more powerful. It's time for both of us to fly!
สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing.